กูพูดเลย กูคิดแบบนะมองหน้าหาเรื่องไว้สัตว์
เฮ้
มองหน้า
โย
คนนี่ไง
<coughs> เจ็บคอแล้ว โย โย จะโยอีกนานไหม วันอังคารเป็นวันปิดเซิร์ฟเวอร์ ผมอยากจะแรปแต่ผมไม่ใช่แรปเปอร์ รู้ไหมทำไม ก็เพราะผมไม่จะหล่อเฟอร์ เพลงนี้ไม่มีอะไรมากผมเลยมาจัดคำในปากภาค โย เยอะเยอะ ผมนั้นไม่เคยคิดที่อยากเป็นครู ผมยังเป็นเด็กที่ยังเปิดเบนเทนดู ตอนนี้ผมอยากจะต้มมาม่า เพราะผมแม่งไม่เคยเสพยาบ้า และผมที่ผมแรป ผมแรปไม่มีความรู้ ผมไม่อยากให้ใครฟังว่าเรียกผมว่าไอ้หนู ผมไม่ใช่หนูที่จะมุดอยู่ในรู แต่ผมเป็นงูที่จะฉกนายให้ตายเหมือนปลาทู โย ผมรอเซิร์ฟเวอร์เกมแม่งเปิด ผมเลยมานั่งแกะแรปแบบโคตรจะประเสริฐ หรือเปล่าวะ โย อ๋อไม่ต้องมาแรปอะไรมากและเพราะเซิร์ฟเวอร์แม่งจะเปิดและอ๋อ อยากต่อแฮะ จะบอกให้ตอนผมดูคลิปเสียงมันจะดังแจ๊ะแจ๊ะ อ๋อ แล้วมันไม่ใช่คลิปทะลึ่งแต่มันเป็นคลิปผักบุ้งตีกับผักตำลึง โย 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 ฮิ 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 บีดเมื่อไหร่จะจบ จบแล้ว